เราก็ทำงานของท่อทานบุญ เราก็รู้อยู่แล้วว่าคือ เป็นเส้นทางให้ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ไหลเวียน แล้วก็นำความสุขความสำเร็จให้กับเราแล้วก็ทุกท่อทานบุญจ้ะ ถ้าเราสังเกตครูบาอาจารย์เราจะสังเกตว่าท่าน ก็เป็นผู้ที่นำความสุข ให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับผู้อื่นจ้ะ ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งในยุคกาขาวเนี่ย ทำที่เป็นบาปเขาก็จะบอกว่าให้หาความสุข ให้กับตัวเอง โดย ไม่ได้ มีความยุ่งยาก ว่าจะต้องให้ผู้อื่นมีความสุขด้วยไหม ก็คือให้ตัวเองมีความสบายอ่ะ ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้สุขนะ ก็จะเป็นอาการของความเพลินๆหรือว่าสบายๆเฉยๆแต่ไม่ได้รู้หรอกว่าสุขคืออะไร แล้วคนอื่นจะเสียหายคนอื่นจะ ทุกข์ คนอื่นจะลำบากไม่มีปัจจัยสี่ ไม่เป็นไรแต่ให้ตัวเองมี ให้ตัวเองสบายๆ แต่ไม่เคยเข้าถึงความสุขเลย นี่เป็นกันมากในยุคกาขาวจ้ะ เราเป็น หัวหน้าต้นบุญผู้นำในงาน สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณผู้สดจันทสโล เมื่อผู้อื่นเขามีความสุขได้ เรา ก็ ทำหน้าที่เรายินดีที่จะ อยู่ในสภาวะนั้นจ้ะ เป็นผู้ให้ ให้เขามีปัจจัยสี่ให้เขามีความสุข ส่วนเรายัง เป็นท่อทานบุญที่รับรู้การทำหยุดตัวสำเร็จพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้ คือเราไปได้เรื่อยๆอ่ะ ซึ่งไม่ได้สะดวกสบายแต่เราก็ยังไปของเราได้เรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้แล้วนะ เพราะว่าเราจะหาความสบายเนี่ย เราต้องดูครูบาอาจารย์ของเราอ่ะจ้ะ เอาแบบพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเลย ถามว่าจะหาความสบายได้ไหมล่ะ เอาแค่ เราดูท่าน ถามว่าท่านได้อยู่ใน การได้พักร่างกายเนี่ย ในหนึ่งวันที่มี24ชั่วโมงอ่ะ หรือว่ามีทั้งกลางวันกลางคืนอ่ะ ก็มีคนสังเกตนะว่าท่านจะได้พักร่างกายประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเองนะ จะเป็นตอนที่ท่านเงียบไปเงียบ ก็จะรู้ว่าตอนนั้นนะ ท่านพักร่างกายเงียบไป ขณะที่ท่านสั่งงานในโรงงานทำวิชา เงียบไปประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย เงียบ โอ้โห ทำงาน แต่ทำงานใน คือชีวิตใน1 วัน24 ชั่วโมงอะ ในช่วงที่ร่างกายได้พักอะ ประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยฮะนี่ครูบาอาจารย์ของเรา แล้วถามว่าสบายเหรอ มันไม่สบาย ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ว่าจะสะดวกอะ แต่ถ้าบอกว่าสุขไหมก็คือสุขมากแหละ ก็คืออยากให้ผู้อื่นมีสุขแล้วเขาก็มีสุขกันจ้ะ เขาได้ปัจจัยสี่ได้สุขได้บริษัทได้เป็นผู้สุขทันโซ เกิดมาเพื่อทำแบบนี้ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อ ไปแย่ง ปัจจัยสี่ชาวบ้านอย่างเงี้ย ไปแย่งเพื่อให้ตัวเองหายนะในอนาคตหรือว่าขณะที่แย่งก็หายนะแล้วอะ เพราะไม่รู้อะไม่รู้ว่า เกิดมานี้ต้องทำยังไงเหรอ เขาให้มาทำอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่อง ผลก็คือทุกข์ระทมกันทั่วเนี่ยเราเห็นว่าล่ะ เนี่ยเขาไม่สุขกันเลยนะ โดยแบบ ที่เห็นกันนะ เขาก็พยายามจะหาสุขกันอะ ตอนนี้เขาก็ ไปเจอว่าสบาย เขาก็เข้าใจว่าสบายนี่น่าจะสุขนะ ก็พยายามหาแล้วบางคนก็ได้พอได้ปุ๊บก็รู้ว่ามันไม่สุขอ่ะ มันก็แค่สะดวก แค่สบายเฉยๆ แต่ไม่ได้สุข จะเป็นเงี้ย แล้วก็หาวิธีอื่นๆอื่นๆไปเรื่อยเลย เพราะ เหตุของความไม่รู้ ที่ไม่รู้ก็เพราะว่าไปอยู่ในวังวนของความไม่รู้ แล้วก็ออกจากวังวนความไม่รู้ไม่เป็นอ่ะ ทำไม่เป็น จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราเนี่ย เราก็เอาสุขไปวันๆน่ะนะ วันต่อวันไปเรื่อยๆจ้ะ วันต่อวันไปเรื่อยๆคนอื่นเขามีความสุข เราก็มีความสุขจ้ะ เราเป็นผู้นำอ่ะ ผู้นำก็คือผู้ให้มากที่สุด ให้มากเท่าไหร่ก็ได้นำมากเท่านั้น ให้ BARAMI 30 ทัศกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่น บริษัททัศพระเดชคุณมุขสดจันทสโลจ้ะ แต่ถ้าเป็นแบบ ผู้ไม่รู้เขาก็จะ ไป ไปแย่งอ่ะ คำว่าไปแย่งนี่คือไปทำลาย BARAMI สามทัศของผู้อื่นและของตัวเองด้วยนะ แต่ภาษาเนี่ยภาษาเขาจะ ในยุคกาขาวเขาจะเป็นภาษาที่จะไม่ค่อยอธิบายการทำงานของ BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เราจึงต้องดู การทำงานของธรรมทั้งหลายเนี่ยเราจะเข้าใจ
เรื่องหลวงพ่อได้เตรียมห้องนอน หรือว่าที่ทำให้มีความรู้สึกว่าทั้งนอนทั้งนั่งได้แล้วก็อากาศปลอดโปร่งอะไรอย่างเงี้ยท่านจัดห้องนอนอย่างไรบ้างครับ
พอพูดถึงเรื่องนี้ เราก็มาดู ถ้าดูจากครูบาอาจารย์อะ ท่านมีรูปแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะจ๊ะ ถ้าเอาแบบ เป็น ประวัติ ชีวิต เอาแบบหลวงพ่อ ก็จะเห็นได้ง่าย พอเราเห็นหลวงพ่อเราก็จะรู้ว่าที่ท่านอยู่ก็คืออาคารภาวนา ตำแหน่งตรงนั้น ก็ร่มเย็นจ้ะ แล้วก็ผู้ออกแบบ นี่ ก็จะเป็นผู้ที่มีหน้าที่อย่างนี้เลยอะ ตอนนี้ก็เป็นพระ แล้วก็ รู้ถึงอัธยาศัยท่านอะ ก็จบ จาก เขาเก่งเรื่องการสถาปนิกก็เป็นสถาปนิกละ แล้วก็เคยไปอยู่อินโดนีเซียเคยทำงานที่อินโดนีเซีย ก็คือออกแบบอาคารภาวนานั่นแหละ ท่านก็นอนตรงนั้นนะ แล้วก็นั่งตรงนั้นแหละจ้ะ ดังนั้นในการออกแบบเขาก็ต้องออกแบบว่า นั่งตรงนั้นนอนตรงนั้น คือจะให้อยู่ใน สถานะสภาวะที่นิ่งอะฮะ คำว่านิ่งไม่ใช่ว่า อพยพไปนั่งตรงนั้นมุมนี้ไปตรงโน้นตรงนี้ แบบให้วุ่นไปเลยอ่ะ จะไม่เป็นอย่างนั้น จะต้องวางแผนให้ได้ว่าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ย ถ้าจะประมาณตรงนี้ไม่ต้องขยับไปมากได้ไหม แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องอยู่ในห้องแอร์อยู่อย่างนั้นเลยก็ไม่ใช่ หรืออาจจะมีการ ใช้ม่านบัง ช่วย บ้าง อย่างนี้ก็ยังพอไหว หรือจะเป็นการกำบังโดยต้นไม้ อะไรเงี้ย ทุกอย่างวางแผนให้ ลงตัวกระชับเลยมันจะเป็นผลที่จะไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นด้วยจ้ะ เพราะการอพยพไปตรงนั้นตรงนี้มันก็ไปกระทบคนอื่นอ่ะ กระทบลึกกระทบอื่นๆนะฮะเราควรจะเป็นที่ที่ของเรา ทีนี้ พอจากอาคารภาวนาก็จะไปเจอที่ดอยสุเทพจ้ะ ที่ท่านอยู่เรียกว่าเรือนตำหนัก ห้องที่ท่าน นั่งท่านนอนก็ห้องตรงนั้นล่ะ ถ้า ออกมาทางหน้าต่างก็จะเห็นถนนอยู่ข้างล่างคือ อาคารเรือนตำหนักเนี่ยเขาก็จะมี คือสถานที่ตรงนั้นมันเป็นเนินเขาอ่ะมันเป็น บนแบบภูเขา พื้นที่ราบไม่เยอะ แต่สามารถจะมีพื้นที่ เป็นชั้นตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย เรือนตำหนักนี้ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าเป็นที่รวมๆได้ของที่ต่างๆไปถึงอาคารต่างๆก็กระจายอยู่แต่นี้เป็นเหมือนที่รวมได้ที่รวมใหญ่ท่านจะอยู่ตรงนั้นแต่ไม่ใช่ว่าใครมารวมกับที่ท่านนะ ไม่ได้ไปถึงตรงนั้นไม่ถึงอย่างนั้น แล้วท่านก็จะมีห้องเล็กๆของท่านอ่ะ ห้องนอนห้องนั่งของท่าน เวลาผู้ที่เขานั่งสมาธิดีๆท่านก็ให้ โอกาสไปนั่งอยู่ข้างในห้องนั้นในกลางวันอ่ะ นี่ฮะที่นั่งที่นอนก็จะ อยู่ในนั้นอ่ะ คือเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วถามว่ามันสบายเหรอ มันก็จะต้องมีอบอ้าวบ้างก็จะมีร้อนบ้างแต่ไม่ใช่เป็นประเด็นจ้ะ ร้อนก็นั่งอ่ะ ก็นั่งตรงนั้นอ่ะอบก็นั่งตรงนั้นอ่ะ เย็นก็นั่งตรงนั้นเอาแบบ ไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะเราจะต้องปรับบรรยากาศด้วยตัวเราจ้ะ ไม่ใช่ว่าไปอาศัยบรรยากาศตรงนู้นตรงนี้เราต้องสร้างของเราขึ้นมาเลย สร้างสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเราเอง เราอยู่ตรงไหนเราทำสิ่งแวดล้อมทันทีเลย ปรับบรรยากาศด้วยตัวเราเอง มันก็จะเป็นการสรุปว่าที่นั่งที่นอนก็จะเป็นที่ที่เดิมนั้นได้เลย แล้วพอต่อมาก็ไปที่ พนวัต ก็เป็นอาการเดียวกันอ่ะ ก็ตรงนั้น เป็นอาคารนั้นๆ อาคารนี้ก็จะเพิ่มว่า ก็จะเป็นการก่อสร้างด้วยปูน แต่ถ้าเป็นเรือนตำหนักเป็นไม้ เป็นอาคารภาวนานั้นก็เป็นไม้ แต่ที่ปนวานั้นเป็นปูน แล้วก็มีไม้ด้วยล่ะแต่โครงสร้างคือเป็น ตึกอะเป็นปูน แล้วใน ใกล้ๆพนวาก็จะมีสุข สว่างจ้ะ อันนี้ก็เป็นอาคารปูนแล้วก็มีไม้ก็เป็นโครงไม้ เป็นชั้นสูงขึ้นไป 3-4 ชั้น แล้วก็ที่อยู่ก็จะเป็นแบบรูปแบบเดียวกันคือที่นั่งที่นอนก็จะใช้ ที่เดิมที่เดียว ก็คือจะไม่ใช่ว่า อพยพไปตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบเดิมๆจะเป็นที่เดิมๆอ่ะ แล้วก็มันก็มีผลในการสร้างที่พักของสงฆ์จ้ะ เพราะคำว่าสงฆ์เนี่ย ที่นอนก็ต้องอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ว่าที่นอนแล้วก็ต้องอพยพไปหาที่นั่งที่อื่นแต่อันนี้เราไม่ได้หมายถึงว่าที่นั่งสมาธิรวมนะ นั้นการออกแบบอาคารก็จะออกแบบให้สามารถที่นอนตรงนั้นนั่งตรงนั้นได้เลย ซึ่งคนใช้จะเข้าใจจ้ะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าในแต่ละมุมสามารถทำได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเราอยู่ตึกสงฆ์เนี่ย เราสร้างสิ่งแวดล้อมของเราขึ้นมาเลยเนี่ย เราก็ดูเราจะต้องอยู่ตรงมุมนี้เขามีการย้ายห้อง เราก็ปลูกต้นไม้มุมนี้มุมนี้เลย เพราะเดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้ตรงนี้วางแผนกันแบบทั้งชีวิตอ่ะ เราก็อยู่ตลอดชีวิตไง เราก็วางเราอย่างนั้นต้นไม้ก็โตโตโตขึ้นมาเลย แล้วก็เป็น มุมนั้นๆเลยจ้ะ มีต้นไม้มุงบังนี้นี้เลยเนี่ย แล้วทำไมเราเป็นอย่างนี้เพราะท่านให้ทำอะไรแล้วก็ทำแบบนั้นไง เพราะเราเป็นท่านท่านเป็นเราไง เราก็เป็นของเราอย่างเงี้ย เพราะท่านสร้างเรามา ท่านเป็นต้นแบบแล้วก็สร้างต้นแบบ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  เพื่อจะให้เป็นแบบท่านให้หมดเลย เป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นเราก็จะรู้ว่าท่านเป็นยังไง เราจะต้องเป็นยังไง ก็ต้องเป็นแบบท่าน ก็เลยเป็นการถ่ายทอดอะไรทั้งหลายออกมานี่แหละจ้ะ งั้นเวลาเราจะทำปัจจัยสี่ขึ้นมาก็ต้อง รู้ว่าปัจจัยสี่ เพื่อการ เป็นท่อทานบุญ เพื่อทำให้การหยุดตัวสำเร็จบริษัททัศเสด็จคุณหลวงปู่สดจันทร์สโรเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ พอมีโจทย์นี้ปุ๊บก็ทำปัจจัยสี่ให้ตรงตามนี้แค่นั้นเอง แต่ ผู้ที่ เขาไม่รู้เนี่ย พอมีปัจจัยสี่เขาก็ไม่ได้มีเป้าแบบนี้เขาก็จะเป็นเป้าอะไรของอย่างอื่น เป็นต้นว่าเอาไว้ปาร์ตี้อย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นที่ปาร์ตี้กันตรงนั้นเป็นตรงที่นี้อะไรเขาก็ว่าเข้าไป มันก็เลย เป็นชีวิตที่ไม่สุขไง แล้วก็ไม่สงบไม่สุข ก็เป็นชีวิตที่เหมือนสบายแต่ก็ไม่สบาย ก็เราก็ไม่เจอความสุขก็ไม่สุขเลย หรืออาจจะเหมือนสบายแต่ก็ไม่สบาย ก็หาไม่ได้เลย การดำเนินไปเขาไม่ได้มี เป้าหมายที่ถูกต้องของชีวิตว่าจะต้องมีเป้าอะไร เนี่ยฮะ จึงเป็น งานที่เราจะต้องทำต้นแบบขึ้นมา ให้เขารู้กันว่าเขาจะต้องทำตัวยังไง จะได้มีความสุขแบบที่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นจ้ะ แล้วก็เป็นการทำที่ไม่ยากเลยง่ายมาก จะง่ายขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วแต่ละท่านก็จะรู้ด้วยตัวเองเลย ไม่ใช่ว่าจะต้องไปก๊อปปี้มาจากไหนเพราะเรามีต้นแบบในการก๊อปปี้อยู่แล้ว รับตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ เสร็จคุณหลวงปู่สดจันทโลแค่นั้นเอง พอก๊อปปี้มาก็จะชอบเหมือนกันอย่างเงี้ยชอบเหมือนกันอย่างนี้ไง ชอบที่จะให้ตัวเองมีความสุขให้ทุก ท่านมีความสุขชอบที่จะเป็นผู้ให้ ไม่ใช่ว่าชอบที่จะไปเอาของผู้อื่นหรือจะไป ให้ผู้อื่นเอามาให้เงี้ย พออยู่ได้ตัวเองไม่ได้เงี้ย จะอยู่ได้ตัวเองได้แล้วก็ให้ผู้อื่นได้มากๆด้วย คือเป็นที่พึ่งของตัวเองและผู้อื่นได้ อย่างเงี้ยฮะ เพราะว่ามาอย่างเงี้ย พอจะถามว่าแล้วจะเอายังไง ถ้าบอกว่าจะให้ออกแบบปัจจัยสี่แล้วก็รู้แล้วออกแบบยังไง ก็อย่างนี้นี้เลยเงี้ย แต่ถ้าเป็นประเด็นแบบว่ามีหลากหลาย ในผู้นำเสนอเงี้ย มันก็จะไม่ได้ออกมาตามที่เราต้องการให้เป็นนะ ซึ่งเราก็ต้องปล่อยให้มันไปอย่างนั้นก่อนเพราะว่า ยังไม่ได้เป็นรูปแบบของเราแบบ เต็มที่อ่ะ แต่ถ้าเป็นรูปแบบ ที่เราบอกว่าให้อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะออกมาเป็นแบบที่ครูบาอาจารย์นั้นบอกคือเพื่อการ เป็นท่อทานบุญที่รับรู้การทำหยุดตัวสำเร็จของมีสามจุดทัศน์ประเดชของปู่สดจันทโสซึ่งจะเรียบง่ายมากเนี่ย แล้วก็จะเป็นรูปแบบของการมักน้อยสันโดษนะฮะ แล้วดู ตัวเองใช้จริงๆก็ไม่ได้มีมากเลยก็มีอยู่นิดเดียว มีอยู่เท่านั้น แต่สิ่งที่มีก็ให้ผู้อื่นได้ใช้ อย่างเงี้ยเมื่อทำได้อย่างนี้ก็สามารถที่จะ หล่อเลี้ยงผู้อื่นได้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ก็ชีวิตก็จะเป็นผู้ให้
ขอบคุณมากครับอาจารย์
นั่นเองจ้ะ